แซ่บของเราอยู่เฮ็ดเวียกใหญ่ๆมาสดฮ้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย เย็นได้หยังมาสู่ข่อยกินละมื้อนี้
คนที่ต้มข้าวก่ำ
ต้มข้าวก่ำ
ต้มข้าวก่ำใส่กะทิ
อืม ต้มข้าวก่ำใส่กะทิ
ใส่น้ำตาลทรายลงไป
แบบง่ายๆเลยเห็นบ่
ข้าวก่ำต้มไว้แล้วล่ะ
อ่า ป้าดแต่แซ่บแท้ข้าวก่ำอ้วนตัวอ้วนรั่วดีแท้เฒ่า
แต่ว่ามีพิเศษเลย
อิหยังวะนี่
ใส่บักโม่
อ่ะรอรุ่นรอรุ่น
เคยเคยเห็นบ่
บ่ทันนี่เคยจักเที่ยสูตรนี่ <laughs> เจ้าไปได้มาแต่ไส <laughs> พี่น้อง เออ
ในมาจากพุทธทั้งพนมเปญ
ไปได้สูตรเฮียมาแต่ทางไหนหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเขากำใส่บกโม่พะนะ
สูตรนี้สูตรเด็ดได้จากพัตตบอง
อ่ามากินน้ำกันได้จ้ะ เอาถ้วยมาเอาถ้วยมา
สูตรนี้ขายดีดีอยู่แถวพนมเปญ
เออเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่เลยค่ะ
นี่จังสี่ละ
โอ้ยสร้างว่า เจ้าก็เฮ็ดจริงที่จบหรอก อื้อหือกินกันเดือดแซ่บคักแท้ ป๊าดเอเล่
ของหวาน
เอเล่อยู่แถวบ้าน
เติมกะทิลงไป
กะทิลงไปเลยค่ะป๊าด เตรียมสดห่อนๆเลยบัดเขาคิดอยากของหวานมาหลายมื้อเลย อื้อหือ ข้าวก่ำใส่บักโม่พะนะพะนะ เบิ่งกะทิก็เป็นตาแซ่บแล้ว
ฉันเจ้าบ่ให้กินนี่เจ้า เกิดบ่เบิดศาสตร์
เกิดบ่เบิดศาสตร์บ่เฒ่าหาลองเบิ่งกันนะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ รสชาติจะได้
กลมกล่อม
กลมกล่อมหนักแน่น อื้อหือ โอ้โหอาหาเลยบัดพี่น้องเอาถ้วยมาเด้อบัดเด้อ พญเสียเพชรของหวานสู่กินมื้อนี้ ตักตัก
ว่าบอกได้แซ่บ
อ่า กินอ่างหมูอยู่บัด
ข้าวเหนียวดำ
ป๊าด
แตงโมนี่
ใส่แตงโมพะนะพี่น้อง
มันดำแตงโมราดหน้าด้วยกะทิ
อื้อหือป๊าดเย็นห่อนห่อนหวานหวานห่อนห่อน ป๊าดเถ่า เบิ่งสีกะทิ
ยังลืมไม่ได้ครับ
ลืมไม่ได้
ชาชงสมุนไพรรางจืดตาไทยครับ
เอาเถ่า
มา
กิน
ก่อนจะกินของหวานกิน ชาชง
เดี๋ยวขอซีมันนี่ค่ะ
รางจืดก่อน
อื้อหือ
ไทยเฮิร์บ
มันดีแท้หวานหวานมันดี อืม
ไปเอาซิซิมึง เจ้าที่ลืมมาลงในสูตรนี้จากพนมเปญนะครับ
มันกันนะมากกวางมากไก่แท้สูตรนี่ร่องมันกันนะ
ถึงไหนไม่ต้องเป่ากินเลย
อืม
แซ่บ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 
อืมมันมันมัน มันดีอูอาเลยเถอะ
ไปเอาไป ให้ลูกให้หลานกิน อย่ามาอู้หูหาที่นี่